สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีนักสะสมทุกท่านด้วยนะครับนะครับ วันนี้จะเอามา เอาเหรียญมาชมมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นเหรียญเอ่อเหรียญกาญจนาภิเษกของรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับนะครับ เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์นะครับนะครับ เป็นเหรียญที่ เอ่อไม่ค่อยได้ค่อยเจอกันนะครับ ในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราไม่มีไม่ค่อยจะมีการทอนยี่สิบห้าตังค์หรือทอนห้าสิบสตางค์กันแล้วนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยจะออกมาใช้กันเท่าไหร่คือว่า เอ่อต้องไปตามเอ่อห้างขายสินค้านะครับเขาอาจจะมีทอนให้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คงไม่ทอนเหรียญอย่างนี้นะครับ ทอนเหรียญเหรียญรุ่นอื่นนะครับเหรียญรุ่นนี้จะน่าจะอาอาจจะหมดไปจากท้องตลาดแล้วก็ได้นะครับ อาจจะเก็บเข้าคลังหมดแล้ว หรือไม่ก็อยู่ที่เพื่อนนักนักสะสมนะครับนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเอ่อหน้าตาเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันหน้าตาเหรียญเหมือนกันทุกอย่างทุกประการนะครับแต่เปลี่ยนแตกต่างกันที่น้ำหนักแล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็เลขบอกราคาเหรียญเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็มี ตัวหนังสือรอบขอบเหรียญบอกว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ สยามินตาธิราชนะครับบรมราช บพิตรนะครับนะครับ แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็น ตรานะครับ เป็นตราเป็นตราสัญลักษณ์ ของการ ของงานเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับ ทั้งสองเหรียญครับ เหมือนกันหมดทั้งสองเหรียญนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็มีข้อความว่านะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็มีว่าเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีก็ กาญจนาภิเษกนะครับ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  ยี่สิบห้าสตางค์นะครับยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ละเหรียญนะครับ รูปแบบเหรียญเหมือนกันหมดนะครับ อย่างที่บอกไว้ครับ รูปแบบเหมือนคล้ายเออเหมือนกันเลยนะครับ มันจะต่างกันที่ขนาดเหรียญนะครับ มาที่เหรียญยี่สิบห้าตังค์ก่อนนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็ น้ำหนักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม กรัมนะครับ เจ็ดจุดสาม กรัม แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่เอ่อยี่สิบสอง มิลนะครับ ยี่สิบสอง มิลนะครับ นะครับ ก็ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อยี่สิบสอง มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของของ ของเหรียญนะครับ ของเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสตางค์น้ำหนักก็อยู่ที่เอ่อ สองจุดห้า กรัมนะครับ สองจุดห้า กรัมนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับเอ่อไม่ ไม่หนักกว่ากันเท่าไหร่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณเอ่อสิบแปดมิลนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ นะครับจะเล็กใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะครับเล็กใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะครับนะครับครับ ขนาดจะเล็กกับใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะครับนะครับ ขอบเหรียญนะครับก็เป็นขอบเหรียญเอ่อขอบก็เป็นขอบฟันเฟืองทั้งสองเหรียญนะครับขอบฟันเฟืองทั้งสองเหรียญนะครับคุณลักษณะหน้าเหรียญก็ยัง เอ่อ ดูไม่ผ่านการใช้งานเท่าไหร่นะครับนะครับครับ ครับสองเหรียญนี้นะครับสองเหรียญราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับราคาหน้าเหรียญราคาตามหน้าเหรียญเอ่อยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์นะครับเป็นราคาที่ เขาเอ่อจำหน่ายนะครับเขาไม่ได้ซื้อนะครับจำหน่ายเขาจำหน่ายเหรียญใหม่เอี่ยมที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับออกจากถุงจากซองเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าบาทนะครับสิบกว่าบาทนะครับแต่เขารับซื้อเราคงไม่ถึงนะครับเขารับซื้อเราคงไม่ถึงแน่นะครับเหรียญแล้วก็เก่าๆด้วยเขาคงไม่ถึงใหญ่นะครับนะครับพอมีก็เก็บสะสมไว้ดีกว่านะครับนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีหลายหลายหลายราคามากนะครับเหรียญกาญจนามีหลายราคามากนะครับนะครับ นะครับ นะครับนะครับเหรียญห้าสิบตังค์กับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับนะครับก็เอามารีวิวให้ชมนะครับรีวิวให้ชมนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อประการใดนะครับทำความเข้าใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาว่าว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกราคาทำไมไม่บอกราคาว่าจะซื้อเท่าไหร่ อย่างงู้นอย่างนี้คือไม่ได้มาขายไม่ได้มาซื้อนะครับมารีวิวให้ชมนะครับมารีวิวให้ชมนะครับ นะครับ บางท่านก็ยังไม่เคยเห็นก็มีนะครับสำหรับ น้องๆใหม่ๆก็คงไม่เคยเห็นก็มีนะครับคนเคยเห็นแล้วก็เอ่อก็ดีนะครับก็อาจจะได้รู้รายละเอียดมาก่อนนะครับสำหรับผู้ไม่รู้นะครับก็ได้รับความรู้ไปสำหรับผู้ที่รู้แล้วก็บอกผ่านนะครับบอกผ่านนะครับนะครับไม่ต้องมาเอ่อมาดราม่ากับผมนะครับบางคนบอกว่าทำไมเอามาออกมาทำคลิปแล้วทำไมไม่บอกราคาเขา ว่าจะซื้อเท่าไหร่แล้วเขาจะรู้ไหมกับผมบอกแล้วผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมมารีวิวให้ชมนะครับทำความเข้าใจด้วยนะครับอย่ามาดราม่ากับผมนะครับนะครับนะครับ นะครับ ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับนะครับเท่านั้นเองนะครับนะครับเพราะว่ามีคนหลายคนนะครับที่เอ่ออาจจะไม่รู้ข้อมูลนะครับก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับคนท่านที่รู้ข้อมูลแล้วก็โอเคเก็บข้อมูลของคุณไว้เหมือนกันแล้วก็มีข้อมูลคนละอย่างกันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับข้อมูลอาจจะตรงกันก็ได้นะครับก็ทำความเข้าใจกันไว้นะครับทำความเข้าใจไว้นะครับเพราะว่าเออมีหลายเหรียญที่ที่ทำออกไปแล้วก็มีคอมเมนต์มาแปลกๆนะครับมันแปลกๆหรือบางคนยังดูไม่จบเลยนะครับ เปิดมาเห็นเหรียญก็ไปค้นหาเหรียญตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูว่ามีครับซื้อเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับ คือในในในคลิปก็บอกนะครับว่าไม่ได้มาขายไม่ได้มาซื้อนะครับ มารีวิวให้ชมนะครับนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับโอกาสหน้าก็จะเอาเหรียญอื่น ๆ มาให้ชมกันอีกนะครับสำหรับเหรียญนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ